สวัสดีครับ มื้อนี้ <laughs> ผลไม้ในตำนานครับไปหูจัก คอมเมนต์มาบอกผมครับ ผลไม้เนี่ยโอ้ยน้อง ผลไม้ในตำนานครับพี่ ผมไม่น้องเพิ่นน้อง
เออเออเดี๋ยว สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมากินผลไม้ในตำนาน สมัย
หมักเล็บแมว
บ้านก้อยเอิญหมักกะแทว
หมักกะแถวมัน
<laughs> สมัยเห็นแล้วก็ขึ้นฮอสมัยเป็นเล็กน้อยจ้ะ หากินยากเด้อนี่จ้ะ ทางภาคใต้เพิ่ง อันนี้เพิ่งเคยกินเทื่อแรกนะไอ้น้อยตอนอยู่ภาคใต้นี่เนาะ
นี่ละเพิ่งเห็นพี่น้อง
แมนอยู่มาสิบกว่าปีเลย หาเก็บเอาหน่วยดำๆมันเด้อจ้ะ
นี่ดึงออกมาดูระวังน้ำกล้องออกมาได้ปะ
อันนี้ มันเก็บหูดเอาเลยบ่ได้เนาะมันมีหนามนี่
มันมีน้ำระวังเด้อ
ว้าวมันหล่น มันสุกคักแล้วมันหล่น
มาเดี๋ยวจับไม่เอา พี่น้องนี่
มันสุกคักแล้วมันหล่นจ้ะ ถือว่าหน่วยใหญ่อยู่นะไอ้เนาะ
โอ้ยนี่ละหน่วยใหญ่แล้วนี่ ตอนก็ตอนเด็กน้อยพี่น้อง
น้องนะก่อนที่เข้าเรียนนะไปฮอดโรงเรียนพากันเข้าป่ากับหมู่โรงเรียนอยู่ติดป่าจ้ะป่ามากะเทว มันสิมีถุงเสื้อนักเรียนนั่นอยู่อยู่ไอ ถุงเสื้อนักเรียนอยู่ข้างใต้นี่นะ
ของผู้หญิงมันสิอยู่ข้างในอยู่สะโพก
แม่นเก็บใส่ถุงเสื้อนักเรียนถุงไผ่ถุงมันยามเข้าลงยามเข้าไปเรียนกะ
เออพี่น้องพี่กัน
ยามเข้าไปเรียนกะลักคู่เนาะกิน <laughs> โอ้ยขึ้นฮอด
เสียเสียแลหมดแล้ว
ขึ้นฮอดสมัย เด็กน้อย
พี่ไปยะ มาพี่เร็วพี่พี่พี่ โอ้พี่น้องมึงดำหมดครับ
อ้าวน้ำก็
ดำจุ่มกุม
แบบสีนี่ก็กินได้เด้อจ้ะ แต่ว่าส่วนมากก็สีดำเนาะสีหวานเนาะ
ดำนะเสียวคอนหวาน
นี่มันหล่นคักแล้วมันซุกคักแล้ว
มีจักต้นบ่พี่น้อง
โอ้ยมี
โอ้ได้หมดเลย
ผลไม้ป่า
ผมเก็บกินตั้งหลาย
มันไม่ใช่ของง่ายเด้อนี่
มันมีหนามครับ
<laughs>
คันบ่มีหนามก็สิบ่กล้า กินดอกเนาะน้องเนาะ ก็สิบ่คิดว่าเป็นเล็บแมวครับก็สิบ่งูเงี้ยวบ่ บักเงี้ยวบ่น้อง เบิ่งกิ่งนี้ครับมีทุกกิ่ง
มีทุกงา
โอ้บ้านคนอื่นบักเงี้ยว
บ้านน้องเอิญหมักกะแทว กะแทว
กะแทว บ้านนายเอิ้นหมักเล็บแมว
หมักเมากะเอิญหมักส้มซื้นบ้านน้องอ่ะ แต่ถ้าเป็นหมักเมาใหญ่ก็เอิญหมักเมาแต่ถ้าหมักเมาในป่าน่ะที่ไอเอิญหมักเมาน่ะน้องเอิญหมักส้มซื้น
หากินยากเด้พี่น้อง เอาไปเทียละกิ่งเลยครับ
เก็บแห้งบ่ได้
มันหล่นมันสุก
มันหล่น นี่ดำๆ
ผมว่ามีหลายคนสิเจอบ่ได้แล้วว่าหมากอิหยังวะผมเชื่อ หลายคนที่เจอสิบ่รู้ว่าเป็นหมาก
เนี่ย เก็บมาแบบนี้กะ อืม
<laughs> เสียงว่าหยังกรุบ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 
เม็ดมัน
เม็ดมันครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่บ่รู้จักลืมแล้วล่ะบ่แม่นบ่รู้ลืม พี่น้องเอากิ่งพี่
เดี๋ยว
เอากิ่งไหนก่อน
นี่ก่อน เวลา ซูนมาสิต้น
นี่กิ่งพี่พญา โอ้ยกิ่งพี่พี่น้อง
ดำอึกทึกเลย
เต็มเลย
ดำอึกทึก
บ่คิดว่าสิมีอยู่ภาคใต้ครับ เต็มมือแล้วเอาใส่ถุง
ถ้าบ่แม่นนี่
เอากิ่งไหนก่อน
ตาย ตายแล้วตายแล้ว แม่นกินละทดสอบละ
นี่วันนี้กิ่งพี่พี่น้อง
อืม อย่านะหนามเกาะฉันเนี่ย
อืม
พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาหน่อยเด้อจ้า <laughs> ว่า
เออทางบ้าน
แซ่บบ่ บอกกัน
ทางบ้านเอื้นจังไดเอื้นคือกันบ่เนาะน้องเนาะ
แมน
ของผมนครสวรรค์ที่เอื้น
ทางบ้าน
หมากเล็บแมว สกล
สกลกับบางพื้นที่เพิ่นก็อาจสิเอิ้นมักเล็บแมวแต่ว่าบ้านก้อยเอิ้นมักกะแทว
ไอ้พลนาแก้วเอื้นหมากกะแทว นครสวรรค์เอื้นเล็บแมว
อืม
จังหวัดพี่น้องเอื้นเอียงครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะน้องเนาะ ไป
เดี๋ยวนี้ เออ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 
น้ำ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 ก็
น้ำก็ค่ะ ก็แขนไม่
<laughs>
โอ้ กินยาก กินยากกินยากที่เป็นน้ำ
มีอีกบ่ โอ้พี่โอ้พี่ข้างล่าง
กำลังพี่กระดับ
ในกล้องพี่น้องอาจสิเห็นหน่วยบ่ใหญ่เนาะครับข้างนอกน่ะหน่วยใหญ่เนาะน้องเนาะ
ใหญ่ถือว่าใหญ่อยู่จ้ะ ที่มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
นี่ครับ
แดงๆนี่เอาได้หมดเลยจ้ะ หน่วยดิบมันนี่ก็อาจเอาไปกินกับอัน
เอาไปตำเนาะคือข้าวเมาเนาะ
น้ำพริกน้ำพริกแม่น แบบเราก้อยแจ่วมาแล้วก็คลุกๆค่ะนะ คลุกเคล้า
คุกคุก
เบาๆนะคะ หนามนะคะ ป้าหน่วยใหญ่ขนาด
พี่พี่น้อง คันอยู่ไกลก็สิลองเอาไปตำสู่พี่น้องกินเบิ่งกับไอ้หมากเขียวๆเนาะน้องเนาะ อาจสิคิด ผมคิดว่าคือสิเม็ดข้าวเม่านี่ล่ะพี่น้องแต่มันยังสิใหญ่กว่าเม็ดข้าวเม่าเนาะ
มันก็จะ มันก็จะเปรี้ยวๆหน่อย
ก็สิออกเปรี้ยวอมหวาน บัดนี้ก็
บ่อมแล้ว
ยำมายำในก็สิ กรุบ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 
อ่ะลองชิม
โอ้ยไอ้น้อยแต่เนาะ ไหนเดียววะนี่มัน
<laughs>
กิ่งพี่พี่น้องแดงดำเต็มเลย
ป้า
นี่แหละครับไอ้ ไอ้ผลไม้ของเด็กต่างจังหวัด เด็กบ้านนอกก็ว่าได้เนาะ แบบ ไปโรงเรียน มีเงินสามบาทห้าบาท นี่แหละครับหากิน
หากินแบบนี้แหละ
เลิกโรงเรียนมากอะ พากันไปเล่นน้ำตรงหน้า นี่แหละ
ยามมัน ยามหน้าหนนะยามเขาออกอันยามเขาสุกแล้วนะขี่ถีบจักรยานมานำทาง เด็ดห่วงเขาไอ้เน็บเน็บใส่เขารถ เก็บกินเม็ดเขาเพื่อฮอดเฮือน
อ๋อแกกินเม็ดเขา ไอ้เม็ดเขาไอ้ที่เขาเจ้าเกี่ยวบ่หมดอ่ะ
เม็ดเขาอัน เขามันเริ่มสุกใหม่ๆหนนะ
เออมันสิหอม
มันอันเขามันเริ่มสุกใหม่ๆ เด็ดมาจากห่วงแล้วก็เน็บใส่เขารถ เก็บกินเมื่อน้ำทางแล้วถีบจักรยานไปพร้อม เมื่อฮอดเฮือนกะกอยแจ้วลงไปกินมะขามกลางทุ่งนาพู้นแล้ว กับหมู่ โฮเซลโอ้ยว้าวขึ้นฮอดสมัยเด็กน้อยแล้ว ม้วนคักจ้ะ บ่ต้องคิดหยัง ม้วนอย่างเดียว <laughs> ม้วน
ตอนเด็กน้อยบ่ได้คิดอิหยัง
ม้วนแบบภาษาเด็กน้อย
คือว่ายามใดสิเลิกเรียน ยามใดสิได้เมือบ้าน
น้องผัด ไปโรงเรียนเด้คักมีหมู่ หมู่หลายทำหมู่บ้านก้อยมันสิเป็นหมู่บ้านน้อยๆอัน ผู้เด็กน้อยรุ่นรุ่นเดียวกันก็สิมีบ่กี่คน
มีแต่ไทบ้านเดียวกัน
แบบแยกออกเป็นหมู่บ้านน้อยๆบ่แม่นหมู่บ้านใหญ่เลย เป็นคุ้มว่าง่ายๆคือคุ้ม
น้องปะน้องปะ
ไป
อ่ะอ่ะติดติดติด กสิพาพี่น้องเก็บอีกบ่ละโดนครับกสิมื้อกสิขอนี่น้องมาตัวนี้ก่อน
เออ
น้ำ
บ่ได้อันนั้นเดี๋ยวนี้ต้องระวังค่ะแต่
มันมีน้ำนี่
เกาะง่ายติดง่ายจังเลยนะหนามเนี่ย
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับมันอยู่ติดถนนเซาเทิร์น ไป ผ่านมากอะแวะได้ครับมันสิมีมีดกรีดยางดวงบางแง่ดอก ตั้งเจนๆอยู่กับจอดมีดดวงใหญ่ๆกายมาจากประมาณสัก ร้อยเมตรเนาะ จอดเลยครับ มันเป็นพื้นที่โล่ง ต้นกฐินนะโล่ง นี่น้องเหนียวตัวนี้ก่อนตัวนี้ก็พอ
อ้ยา ป้าหลาย
เอาเอากินนี่พอเลยโอ้
ดก
ย น้อง
ดกมาก
เอากิ่งนี่พอเลยเนาะพี่น้องเนาะพี่ โอ้สวย
มันต้องหงายขึ้นมันจังเห็น หน่วยมัน
หงายไม่ได้มันมีน้ำ เบื้องรถที่เทเพื่อเดี๋ยวมันก็ดึงไว้นี่ กิ่ง มาเดี๋ยวจับไว้เออ
โอ้ผีดังขนาด
โอ้โอ้เมนความมิลีพี่น้องเพิ่นบอกว่าหงายขึ้นโอ้
พี่พี่พี่ มันจังเก็บง่าย มันจังแบบเราเห็นมันใบมันบ่จังโปะบ่ปกหั้นนะ
ว้า ตัวนี้ครับ
เบิ่งเลย
พี่น้องเอาเบิ่งทางพี่ดีกว่า โอ้ยทางนี้บัดสัต อันนั้นแสงพญา แสงใน ต้านแสง อยากพี่น้องเบิ่งทางนี้ครับ ใต้ใบมันพี่ เป็นแถวเลยพุ่นนะ เอาให้จับไป
สุกเป็นแถวเลย โอ้ยอยากหูดได้เด้เนาะแบบ
หวดเอาหวดเอาอะ
หูดเอา
ลูดเอาลูดเอาเลย แสงก็สิสว่างเนาะ
เออน่ะ ไปพอแล้ว
ไป นี่ก็ได้หลายแล้วครับ โอ้ คราวเดียว
บ่พอก็เก็บต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้า เอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยกสิได้ลาไปก่อนนะจ้าพาพี่น้องมากินผลไม้อีสานในตำนานสมัยเด็กน้อยผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
อะ สวัสดีครับ